ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เก้า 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 ไลน์ แอท เอส อาร์ ไอ อันเดอร์สกอร์ เก้า เก้า เก้า
เปิดเหตุรัฐบาลเพื่อไทยและภูมิธรรมเกียร์ว่างมติประชาชนฮือล้อมรั้วสามปราสาทหนึ่งพื้นที่เลิกเกรงใจเขมรแม่ทัพภาคที่สองเอาด้วยหากรบก็ต้องรบจากรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาค่ะนอกจากจะยังไม่มีท่าทีที่จะสงบแล้วกำลังเดินหน้าเข้าสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและเป็นไปได้ว่าจะรุนแรงขณะที่รัฐบาลดูเหมือนจะใส่เกียร์ว่างแต่ประชาชนกลับเรียกร้องให้กองทัพจัดการขั้นเด็ดขาดล่าสุดวันนี้ค่ะ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คอลัมนิสต์ชื่อดังแห่งไทยโพสต์เปลวสีเงินได้มีการเผยแพร่บทความถึงกรณีดังกล่าวซึ่งก็มีประเด็นที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่งต่อบทบาทและท่าทีของไทยโดยมีเนื้อหาที่สำคัญบางช่วงว่ารัฐบาลเพื่อไทยควรจะถูกประชาชนขับไล่เพราะพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจนอกจากไม่จริงจังในการป้องกันประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิผลประโยชน์ของชาติและสาธารณสมบัติของแผ่นดินให้เป็นที่ประจักษ์แล้วในทางตรงกันข้ามมีพฤติกรรมคล้ายเป็นไส้ศึกให้กับเขมรก็ดูสิเขมรก้าวร้าวเหิมเกริมส่งทหารลุกล้ำเข้าแดนไทยแถมมีการทึกทักปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาควายซึ่งเป็นโบราณสถานของไทยตั้งแต่ยุคเขมรเป็นขี้ข้าฝรั่งเศสว่าเป็นของมันและประชากรเขมร สิบเจ็ด ล้านคนวันนี้ก็ยังไม่เกิดด้วยซ้ำแต่นั่นยังไม่พอลอบเข้ามาวางกับระเบิดในเขตไทยที่ช่องบกจนทหารลาดตระเวนไปเหยียบจนขาขาดรัฐบาลเพื่อไทยโดยนายกรักษาการนอกจากจะไม่สั่งตอบโต้จริงจังแล้วยังกำชับทหารในพื้นที่ให้อดทนห้ามใช้ความรุนแรงฉะนั้นกรณีเขมรลอบวางกับดักระเบิดในเขตไทยที่ช่องบกเราจะสังเกตเห็นรัฐบาลไปทางกระทรวงการต่างประเทศไปทางรัฐมนตรีช่วยกลาโหมไปทางแม่ทัพภาคที่สองไปทางและทุกทางบนการควบคุมนโยบายโดยนายกรักษาการไปคนละทางกับความคิดเห็นของประชาชนนั่นไม่เพราะบุญคุณอันยิ่งใหญ่ของฮุนเซนที่มีต่อตระกูลชินวัตรหรือเขมรจึงย่ามใจว่าทำอะไรก็ได้รัฐบาลเพื่อไทยไม่กล้าใช้ความรุนแรงกับทหารหรือว่าชาวบ้านเขมรหรอกเพราะบุญคุณมันค้ำหัวอยู่จึงยอมเป็นไส้ศึกให้ศัตรูมาโดยตลอดนั่นเองเพราะอย่างนี้ด้วยมติประชาชนที่เป็นเอกฉันท์ว่าในเมื่อสามปราสาทและหนึ่งพื้นที่อยู่ในดินแดนไทยก็ล้อมรั้วเป็นปริมณฑลให้ชัดเจนไปเลยจะต้องไปเกรงอกเกรงใจอะไรกับเขมรพลโทบุญสินพาดกลางทางส่วนตัวท่านก็เห็นด้วยแต่ต้องเป็นนโยบายรัฐบาลสั่งอีกอย่างถ้าล้อมรั้วประทะกันแน่รัฐบาลกล้าสั่งหรือไม่ก็ดูหน้านายภูมิธรรมนายกรักษาการดูสิ นอกจากกล้าข่มขู่ข้าราชการมหาไทยและไล่เช็คบินอดีตรัฐมนตรีอนุทินแล้วกับเขมรผู้มีพระคุณของคนเสื้อแดงภูมิธรรมกล้าอย่างกับแมวนอนหวดในความคิดเห็นผมนะจะเป็นเดือนแล้วที่เราถูกเขมรกระทำทั้งทางข่าวสารและทางปฏิบัติการทางทหารไทยเราเป็นฝ่ายถูกกระทำแต่ปรากฏว่าเขมรกลับตีข่าวฟ้องโลกว่าเราไปทำเขาแล้วย้อนดูทางเราเองในความเป็นฝ่ายถูกกระทำรัฐบาลได้รวบรวมประมูลเรื่องเป็นฝ่ายรุกทางข่าวสารและปฏิบัติการบนเวทีโลกให้ชาวโลกได้รับรู้ข้อเท็จจริงในความจริงจิงจอกอันธพาลของเขมรบ้างไหมแค่นี้ก็สามารถล้อมรั้วปราสาททั้งสามแห่งได้อย่างถูกต้องชอบธรรมแล้วเพราะตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงแล้วโดยเขมรยอมรับเองว่ากับระเบิดอยู่ในฝั่งไทยและเราอดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุของเขมรตลอดภาพบันทึกมีพร้อมยืนยันไม่ใช่หรือมีความชอบธรรมที่ไทยจะล้อมรั้วปราสาททั้งสามแห่งเพราะอยู่ในเขตไทยและเพื่อรักษาความสงบสะอาดความเรียบร้อยเพราะเป็นที่ประจักษ์แล้วว่านักท่องเที่ยวชาวเขมรขึ้นมานอกจากไม่รักษาระเบียบการเข้าชมโบราณสถานแล้วยังทำลายโบราณสถานสกปรกและทิ้งขยะเรี่ยราดตามภาพที่บันทึกแค่นี้ก็เป็นเหตุผลทั้งตามหลักสากลหลักกฎหมายและตามหลักสิทธิ์ของไทยที่จะสร้างรั้วรอบบริเวณสามปราสาทที่ฮุนเซนบอกว่าไทยสร้างรั้วรอบปราสาทเมื่อไรรบกันเมื่อนั้นนั่นคือเขมรข่มขู่เฮี้ยนกระหือรือรุกรานดินแดนผู้อื่นซึ่งไทยมีสิทธิ์ป้องกันตัวปกป้องรักษาประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิของชาติ